Kung Lao.
นี่คงไทยมุกได้ไหม <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีชาวคอหนังทุกคนนะครับ แล้ววันนี้คือคลิปรีวิว Mortal Kombat เป็นภาพยนตร์ที่ทำมาจากวิดีโอเกมแนวต่อสู้ชื่อดังนะครับผมใครเคยเล่นเกมต่อสู้ไม่รู้จักเกมนี้ไม่ได้ แล้วก็การกลับมา reboot ในครั้งนี้นะครับ แฟนๆเกมหลายคนเนี่ยน่าจะแบบรอดูการกลับมาในครั้งนี้ของเกมนี้นะในรูปแบบเวอร์ชั่นภาพยนตร์คนแสดงจริงนะครับ หลังจากเคยทำตั้งแต่ปี 1995 1997 เลยนะ มีการเรียกร้องแบบให้ทำ reboot อะไรอย่างเงี้ยนานแล้วนะ เป็นข่าวมายาวนานเลย เพราะว่าเกมเรื่องนี้มันมีเอฟเฟกต์ในการต่อสู้เยอะ ถ้าทำในสมัยนี้น่าจะเติมเต็มนะในเรื่องของเทคโนโลยี CG อะไรต่างๆนะครับ ทีนี้รู้สึกยังไงหลังดู ไม่ต้องพูดร่ำนำเพลงมาบอกกันเลยดีกว่านะครับ ออกตัวก่อนนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นแฟนเกมตัวยงของเกมนี้นะครับ เคยเล่นไหมเคยเล่นบ้างครับในสมัยเด็ก Play 1 Play 2เนี่ยเคยเล่นนะฮะผ่านๆนะต่อสู้เนี่ย ส่วนในเวอร์ชันภาพยนตร์เนี่ยอันเก่าที่เคยทำเนี่ยบอกตรงๆเลยนะ ลืมเคยดูตั้งแต่สมัยวัยเด็กแล้วครับ แล้วก็ไม่เคยกลับไปดูอีกเลยนะครับ <laughs> ดังนั้นเนี่ยความรู้สึกหลังจากที่ได้ดูเรื่องนี้เหมือนจะเป็นอารมณ์เหมือนเป็นหนังใหม่อะสดใหม่อะไรอย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีข้อเปรียบเทียบหรือความคาดหวังจากการเป็นคอเกมอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ ส่วนตัวนะสำหรับผมนะหนังเรื่องนี้สำหรับผมข้อดีก็มีข้อเสียก็แยะครับ ระหว่างดูไปเนี่ยจะรู้สึกว่ามันมาควบคู่กันตลอดทางอยู่เหมือนกันนะครับ คือจะบอกว่าดูเอาบันเทิงได้ไหม ได้สบาย ดูเอาแอคชั่นเอามันนะ เพราะว่ามันเป็นหนังแนวต่อสู้ แต่ถ้าถามว่ามันเป็นหนังแนวต่อสู้ที่ดีไหมเนี่ยบอกได้ตรงๆว่าอันนี้มันก็ยังไปไม่สุดเหมือนกันนะ เสียดายว่ะ ถ้าพูดกันแบบไม่ลำเอียงนะครับ ผมว่ากระแสทางเมืองนอกน่าจะยับนะ เพราะว่าหนังเรื่องอื่นที่ทำจากเกมเนี่ยมีดีกว่านี้ยังยับเลยอะ ถ้าเรื่องนี้ปังขึ้นมานี่ ผมจะบอกว่าผมจะงงเลยล่ะ ทีนี้มีอะไรน่าพูดคุยเมาท์มอยมาเอาแบบเป็นส่วนๆนำมาคุยกันครับ เอาเรื่องเนื้อหาก่อนนะครับ ตัวบทเนี่ยจุดๆนี้ไม่รู้ว่าเนื้อหาในหนังอิงจากเกมขนาดไหนนะ เกมมันก็ไม่น่าจะมีเนื้อหาอะไรเยอะใช่ไหมมันเป็นเกมแนวต่อสู้แต่ในเวอร์ชั่นหนังเนี่ยค่อนข้างเป็นเนื้อหาที่ย่อยง่าย ดูง่าย เดินเรื่องง่ายๆครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากจะคิดเยอะ แล้วก็ขี้เกียจตามบทที่มีความซับซ้อนอะไรมากมายนัก1ชั่วโมง50เนี่ยส่วนตัวสำหรับผมนะผมว่ามันดูเพลินนะดูเพลินตลอดนะครับไม่มีจุดน่าเบื่อนะตรงนี้เนื้อหาง่ายก็เลยเล่าเรื่องได้ง่ายด้วยครับแล้วยิ่งอารมณ์ช่วงแรกๆเนี่ยตอนแรกเนี่ยเปิดเรื่องมาเนี่ยประมาณ 20-30 นาทีแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ย แม่งดีนะด้วยความที่มันเป็นหนังแนวต่อสู้ด้วยนะครับได้แค่นี้ก็รู้สึกว่ามันก็ทำได้ดีนะสงสัยแม่งเราจะชอบมากอารมณ์ประมาณรวบรวมคนไปสู้ศึก Mortal Kombat ใช่ไหมต้องไปสู้กับตัวร้ายเพื่อรักษาโลกเอาไว้ฝึกวิชาโง้นงี้ดึงพลังของตัวเองออกมาก็ดูแฟนตาซีดีนะครับระหว่างดูไปเนี่ยแต่ระหว่างดูไปเนี่ยก็จะแอบมีอีหยังวะหรือว่า แปลนๆรู้สึกว่ามันนะ เยอะเหมือนกันนะโดยเฉพาะตรงนี้นะผมบอกเลยว่าบทที่ไม่โดนเลยสำหรับผมนะสำหรับการดูหนังเรื่องนี้เนี่ย คลิปนี้ผมเป็นรีวิว spoil อยู่แล้วนะระวังผมไม่ชอบบทตรงนี้ครับบทที่ตัวร้ายอย่างแชงซุงที่ชนะศึก Mortal Kombat มาถึง9ครั้งนะครับแล้วเหลือเพียงอีกครั้งเดียวจะยึดโลกได้อะไรนี่แหละ แม่งพี่แกกลัวจะแพ้เว้ยเลยใช้วิธีหมาลอบกัดส่งคนไปกำจัดพวกกลุ่มมังกรนะให้แบบตายให้เยอะที่สุดก่อนที่จะมาถึงศึก Mortal Kombat อะไรเงี้ยแบบจะได้ไม่ต้องสู้อะไรเงี้ยอาจจะจำชื่อไม่ได้เป๊ะนะตรงเนี้ยยังพอรู้สึกรับได้แต่ยังไม่พอเนี่ยดิหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากพวกตัวเอกเนี่ยพวกกลุ่มมังกรเนี่ยรอดจากการเก็บกวาดของแชงซุงได้นะครับหลังจากนั้นแม่งก็คิดแผนตีโต้โดยการถ้ามึงไม่อยากจะสู้ในศึก Mortal Kombat ใช่ไหมให้ลอร์ดไรเดนอาจารย์ใหญ่ไปแอบหรอยเอาลูกจ๊อกเนี่ยวาร์ปสายฟ้าส่งพวกลูกจ๊อกส่งมาให้กลุ่มมังกรสู้ครับแยกจากแชงซุงมากำจัดซันนี่ลอบกัดกันไปลอบกัดกันมาปรากฏว่าสุดท้ายนะเราไม่ได้เห็นศึก Mortal Kombat ที่น่าจะเป็นอะไรที่เป็นแก่นเรื่องแล้วก็ความสำคัญของ Mortal Kombat อย่างชื่อเรื่องอ่ะมันจะต้องเข้าไปถึงศึก Mortal Kombat ดิวะมีการ fighter มีการจับคู่สู้กันอะไรเงี้ยผมจินตนาการไปละแต่แม่งพอมาทำแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยจบไปเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเหมือนบทโดนหั่นให้มันจบไวไปทื่อๆเลยแล้วแบบเหมือนรวบรัดจบแบบง่ายๆตอนจบแม่งเหมือนกักไว้ให้มีภาคต่ออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เล่นง่ายดีเว้ยอันนี้ผมบอกเลยว่าผมไม่รู้นะว่าในเรื่องในเกมมันเป็นแบบนี้หรือเปล่าที่รอบกัดกันไปรอบกัดกันมาใครรู้บอกผมทีนะแต่ผมรู้สึกไม่เคยโดนส่วนในเรื่องของฉากแอคชั่นล่ะจุดขายของหนังเรื่องนี้ครับผมเคย reaction ไปเนี่ยต้องบอกว่าฉากแอคชั่นในหนังเรื่องนี้ทำออกมาได้ว้าวมากครับในตัวอย่างนะในตัวอย่างซึ่งเราจะเห็นฉากแบบเท่ๆแล้วก็แบบตัวละครใช้ท่ากันเยอะแยะเลยถ้าไม่ตรงถ้าไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่พอได้ไปดูเต็มๆไปดูจริงๆแล้วต้องบอกว่าโอ้โหจะบอกว่ามันไหมมันแบบมึนๆว่ะผมว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะด้วยความที่จุดขายของหนังเรื่องนี้เอามาจากเกมต่อสู้อะเชี่ยดูเต็มๆแม่งตัดต่อแย่มากครับเพื่อนๆเคยดูหนังแอคชั่นที่มันตัดต่อแบบปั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 บมุมกล้องเป็นสิบสิบกล้องอะไรอย่างงี้ป่ะเดี๋ยวตัดมุมนั้นมุมนี้มาผสมกันอ่ะ นั่นแหละอารมณ์นั่นแหละแม่งเอ้ยจนผมรู้สึกว่าไอ้ห่าเมาหัวแล้วแบบไอ้หนังแอคชั่นอารมณ์เนี้ยแม่งมักจะโดนคนด่าแล้วก็คนไม่ชอบนะแต่เรื่องนี้ก็ทำแบบนั้นครับยิ่งมีบางฉากนะที่ตัวละครเยอะๆมีหลาย fight เนี่ยตัดไปมาหลายคู่จนดูมั่วไปหมดอะจริงๆเนี่ยผมคิดว่าจากการได้เห็นตัวอย่างผมคิดว่าน่าจะได้เห็นฉากแอคชั่นแบบ long take อยู่เหมือนกันนะคิดว่าตัวอย่างเนี่ยกักไว้ให้เราไปดูในหนังเต็มแบบว่าคู่หนึ่งซัดกันแล้วแบบเห็นเป็นซีนกว้างๆเห็นเป็นมุมกว้างๆให้เห็นแบบการต่อสู้แบบยาวๆแบบอาจจะตัดกล้องบ้างแต่อาจจะไม่ได้ตัดถี่ขนาดนี้ครับใครนึกไม่ออกรูโรนิเคนชินของซามูไรพเนจรญี่ปุ่นอ่ะที่เห็นแม่งการฟันดาบแบบโอ้โหแบบซีนนึงไม่ค่อยตัดอ่ะแบบนั้นอ่ะมันสวยงามอ่ะแต่เนี้ยปั๊บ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 แล้วยังไม่พอนะครับมุมมองที่เราได้เห็นเนี่ยโอ้โหถ่ายตัวละครสู้กันนี่โคตรใกล้เลยแทบจะไม่มีมุมกว้างๆออกมาให้เห็นเลยอย่างในเกมเนี่ยเราเล่นเนี่ย มันให้เห็นเต็มตัวแล้วก็สู้กันใช่ไหมล่ะผมคิดว่าจะได้อารมณ์นั้นไงแล้วยังไม่พอนะสู้กันแต่ละฉากนี่มืดแทบจะทุกฉากอีกทุกซีนเลยไอเวนเอ้ยทำให้เรท R เนี่ยที่มันสมควรน่าจะโหดกว่านี้อ่ะนั่นแหละมันทำให้ดู soft ลงไปเลยอะครับด้วยความที่มันมืดอะฉากควักหัวใจเอ่ยฉากไส้ไหลเอ่ยฉากผ่าหัวกลางเห็นสมองเอ่ยมันไม่เห็นแบบแล้วรู้สึกว่ามันแย่แบบสยองว่ะอะไรเงี้ยมันเห็นแบบมันมืดนะเลือดทรงเลือดสาดก็ไม่ได้แบบสาดอะไรขนาดนั้นนะครับนี่ยังไม่นับรวมไปถึงพวก sound ประกอบนะที่ดูแบบเกะกะยังไงแปลกๆนะเหมือนบิ้วจะแบบแม่งบิ้วอยู่นั่นแหละบิ้วไม่ขึ้นนะบิ้ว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 บางทีเนี่ยมีซีนเงียบๆให้สู้กันผมว่าแม่งยังจะเท่กว่าอีกใส่ sound มาทุกซีนเลยคงจะแบบ อันนั้นเขาแบบอ้างอิงมาจากเกมนะเกมน่าจะมี sound ตลอดแบบนี้ละมั้งแต่มันรู้สึกว่า มันแบบยังไงไม่รู้ว่ะแม่งกูก็โรคจิตเหมือนกันนะบ่นเยอะชิบหายเลยนะฮะต้องขออภัยแฟนๆจริงๆนะที่ผมบ่นเยอะแรกๆเนี่ยแอคชั่นมันนะลุ้นตามใจได้แต่หลังๆเนี่ยสู้กันห้วนๆแล้วก็แพ้แล้วก็ตายกันแบบง่ายๆเหมือนกันถ้าถามผมว่าผมชอบอะไรจริงๆจังๆจากหนังเรื่องนี้นะผมว่าน่าจะเป็นนักแสดงนะน่าจะเป็นแต่ละตัวละครนะที่แบบว่า character เนี่ยมีความเป็นเกมสูงมากนะอันนี้ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเกม Mortal Kombat เนี่ยมันถึงดังนะเพราะว่า character ของตัวละครที่เอามาสู้กันมันมีจุดเด่นแต่ละตัวที่แบบไม่เหมือนกันจริงๆแถมนักแสดงเนี่ยก็มาเล่นกันได้เข้าบทบาทถ้าจะทุกคนก็ว่าได้นะฮะเดี๋ยวผมไล่ความชอบให้คะแนนกันแล้วกันตัวละครไหนบ้างชอบที่สุดเนี่ยก็ต้องเป็นซับซีโร่แหละครับที่แสดงนำโดยโจทัสริมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะนักแสดงนำเชื้อสายอินโดโหยนี่แม่งแสดงได้ว่ะมาดเมิดนี่ดูโหดแล้วก็ดูจิตๆดีนะฮะฉากแรกที่แบบว่าไปสู้กับฮันโซฮาซาชิอะไรนะโหชอบมากแล้วแกใช้พลังนี่เป็นอะไรที่แบบเท่จริงๆพลังน้ำแข็งน่าจะเท่สุดในเรื่องนะฮะแล้วก็น่าจะใช้ได้เต็มที่ที่สุดอะ ถ้าให้เดานะน่าจะเปลือง CG ของไอ้ตัวละครนี้เยอะสุดหรือเปล่าตัวละครนี้แฟนเกมน่าจะชอบที่สุดนะถ้าให้ผมเดานะผมเชื่อเลยเสียดายที่ความลึกความตื้นหนาของบทตัวละครตัวนี้น่าจะมีได้มากกว่านี้และความเด่นอะไรอย่างนี้นะปูมาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวร้ายที่แบบเด่นนะยังมีตัวร้ายเหนือกว่านั้นอีกอะมันก็เลยเป็นอะไรที่เฮ้ยแม่งเสียดายนิดๆเขาน่าจะเด่นแล้วก็เป็นอะไรที่เป็นตัวหลักในการเดินเรื่องของตัวร้ายนะผมให้คะแนนหมอนี่ไป5เต็ม5กะโหลกด้วยกันด้วยผมชอบนักแสดงนำอ่ะ ให้เลยอารมณ์อ่ะฮันโซฮาซาชิตอนหลังเปลี่ยนมาเป็นสกอร์เปียนกลับมาจากขุมนรกหลังพระเอกใช้อาวุธลับโผล่มาช่วยกับซับซีโร่ชอบตรงไม้ตายตอนจบนี่แหละพ่นไฟอเวจีหาอะไรสักอย่างอ่ะใส่ซับซีโร่โอ้โหขนลุกเลยนะมอดไหม้จนแบบซับซีโร่ตายเลยขอจัดการหน่อยแล้วกัน ไอตัวนี้เอาไป4เต็ม5กะโหลกแล้วกันบทน้อยโคยังครับที่น่าจะเป็นเหมือนพระเอกก็ว่าได้เอาไป3กะโหลกนะตัวนี้เป็นนักมวยใต้ดินเก่าที่มีเชื้อสายของฮันโซฮาซาชินะเอาไป3เต็ม5กะโหลกแล้วกันหล่อนะแอบแสดงแข็งๆไปนิดสรุปอาคาน่าพี่แกนี่เป็นอะไรวะชุดเกราะเหรอเคโน ตัวนี้แม่งเป็นตัวที่โคตรรำคาญเลยนะครับมีบทพูดเยอะกว่าชาวบ้านเลยแล้วก็กวนโอ้ยตลอดเวลาครับเรียกได้ว่าเป็นตัวแย่งซีนตัวอื่นของแท้นะครับถ้าให้ MVP นะผมว่าต้องยกให้ MVP กับเคโน่นักแสดงคนนี้นี่แหละบทเด่นที่สุดแล้วนะครับอาคาน่าคล้ายๆไซคลอปของ X-Men นะแต่ยิงได้ตาเดียวครับยิงเลเซอร์ให้ไป5เต็ม5กะโหลกเลยโทษฐานแสดงน่ารำคาญดีไอ้เคโน่เนี่ยชอบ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 แต่ตอนหลังเนี่ยย้ายข้างแบบมึนๆเหมือนกันนะเขามาชวนแป๊บๆแม่งโลภไปย้ายไปอยู่ข้างเขาเฉยเลยบทแม่งการ์ตูนการ์ตูนชิบหายหลิวกังตัวนี้นิ่งๆดูสงบแต่ถอดเสื้อมากล้ามเยอะสัตว์อารมณ์คล้ายๆริวใน Street Fighter นะฮะไม่รู้ว่าก๊อปกันมาหรือเปล่าปล่อยพลังไฟเหมือนริวด้วยนะวู้ฟรูเอาไป 3.5 เต็ม 5 แล้วกันแจ็คบริกส์โดนซับซีโร่ทำแขนแตกตอนหลังเนี่ยต่อแขนไฮเทคนะฮะแล้วได้พลังอาคาน่าเป็นแขนเทียมแบบเป็นแขนแบบเทคโนโลยีนี่โอ้โหเท่ไปเลยนะตัวนี้เอาไป3เต็ม5แล้วกันความชอบนะยังรู้สึกว่าน่าจะได้บู๊เยอะๆกว่านี้นะคุงลาวมีฉากฆ่าโหดที่สุดแล้วผมว่าคุงลาวเนี่ยไอตอนที่โยนหมวกไปฆ่าใครสักคนนะที่เป็นนกๆอ่ะของตัวโกงอ่ะโอ้โหหมวกแม่งปาดหัว ตัดหัวแบะเลยอ่ะหลังจากนั้นแม่งโดนดูดวิญญาณตายเลยไอ้ห่าเป็นตัวละครที่ ตายในฝั่งดี ตัวเดียวป่ะวะคุงลาวเนี่ยใช่ป่ะเสียดายอ่ะตัวนี้แม่งน่าจะมีบทได้มากกว่านี้นะฮะกำลังปี๊ดเลยผมไม่ชอบบทที่เขาตายนะเอาไป 2.5 เต็ม 5 แล้วกันซอนยาเบลดเป็นตัวละครผู้หญิงที่สวยที่สุดในหนังเรื่องนี้เอาไป 4 เต็ม 5 กะโหลกแล้วกันบทบู๊ดีมากแถมตอนหลังฆ่าเคโน่แย่งสัญลักษณ์มังกรมาสมใจอีกต่างหากตอนแรกเนี่ยนางไม่มีสัญลักษณ์นี้เว้ยเป็นคนเดียวที่ไม่มีสัญลักษณ์นะในกลุ่มพระเอกนะครับแล้วก็ได้พลังยิงเลเซอร์จากแขนหรืออะไรคล้ายๆกับเคโน่เหมือนกันนะโอ้โหแหลมไปเลยแล้วก็มีตัวละครเทพนะลอร์ดไรเดนใช่ไหมนี่มันเทพเจ้าสายฟ้าครับเท่นะผมชอบเหมือนตัวละครนี้ขลังและมีพลังเยอะดีอยากจะรู้ความเก่งของเขาเหมือนกันว่าเก่งขนาดไหนในหนังเนี่ยยังไม่มีฉากสู้เลยว่ะตัวละครนี้เอาไป4เต็ม5แล้วกันนะบทยังกักๆอยู่แล้วก็มีแชงซุงนะครับเป็นบอสของฝั่งตัวโกงนี่ก็อยากเห็นพลังเหมือนกันว่ามีความเก่งกาจขนาดไหนเห็นมีดูดวิญญาณมีทำอะไรได้บ้างมั้ยเนี่ยแต่รู้สึกว่า คนที่มารับบทแชงซุงเนี่ยไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะเหมือนใส่วิกแล้วแบบแปลกๆเหมือนกันนะครับนักแสดงอย่างชินฮานใช่ไหมผมเลยรู้สึกว่าเหมือนบอสใหญ่เนี่ยไม่ค่อยทรงพลังยังไงก็ไม่รู้นะแต่ไม่รู้ว่าในเกมเนี่ยหน้าตาแบบนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวไป search ดูแป๊บนึงนะตอนทำคลิปไม่ได้ search เว้ยบ่นไปเรื่อยผมให้1เลย1เต็ม5เลยดูแบบ casting มาน่าจะไม่ค่อยโดนที่สุดนะความชอบส่วนตัวนะนอกนั้นก็น่าจะเป็นพวกตัวฝั่งโกงนะที่เป็นลูกจ๊อกอะไม่ค่อยมีบทอะไรมากมายไม่ต้องพูดแม่งแล้วเดี๋ยวคลิปยาวไปนะฮะในเรื่องตัวละครเนี่ยถ้าถามว่าแฟนๆน่าจะชอบส่วนไหนน่าจะเป็นบทพูดไหม เวลาต่อสู้เวลาชนะเนี่ยน่าจะมีบทพูดที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวในเกมเนี่ยเป็นคำคมๆอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้น่าจะทำให้ขนแขน stand up ได้บ้างนะเพราะมัน service แฟนนะมันจะมีมุกนึงเว้ยที่แบบเหมือนแบบ service คนเล่นเกมต่อสู้อะที่แบบกำลังฝึกอยู่ดีแล้วแบบเตะตัดขาข้างล่างอะใช่ป่ะเตะประมาณ3ทีไอ้เคโน่หลบไม่ได้แล้วเหมือนกูจับทางได้แล้วกระโดดเจอกระโดดหลบนะแต่ก็โดนอยู่ดีอะไอ้นี้แม่งตลกดีอะเหมือนเราเล่นเกมต่อสู้แล้วแบบไอ้เพื่อนแม่งเล่นท่าเดียวแล้วก็หลบกระโดดกระโดดอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์นั้นเลยอะถ้าให้คะแนนนะสำหรับหนังเรื่องนี้ผมให้ไปมีใครดูถึงให้คะแนนบ้างเนี่ยผมให้ไป6 เต็ม 10ครับ แอคชั่นมันไปไม่สุดจริงๆอ่ะมันมึนๆอ่ะจริงๆแล้วมันก็ทำลุ้นดีนะทรงเรื่องเนี่ยผมชอบนะเนื้อหาเนี่ยแต่แม่งถ้าแอคชั่นมันดีกว่านี้จะไปได้ปรี๊ดขึ้นกว่านี้อีกคนตัดต่อตัวอย่างมึงตัดได้ดีเกินไปอ่ะแล้วก็พูดถึงตอนจบนิดนึงนะสำหรับตอนจบของ Mortal Kombat เวอร์ชัน2021 นี้นะฮะ มันจะมีฉากหนึ่งเว้ยอันนี้ผมพูดในแบบฐานะไม่ได้เป็นแฟนเกมนะผมไม่รู้จักกล้องมันจะ pan ไปที่กำแพงอ่ะแล้วเราจะเห็นภาพฝาผนังครับเขามีชื่อว่าจอห์นนี่เคสอ่ะผมสงสัยแล้วว่าทำไมกล้องมัน pan ไปที่ภาพนี้นะไป search ดูอ๋อแม่งมันเป็นตัวละครในเกม Mortal Kombat จริงๆครับซึ่งผู้กำกับเนี่ยวางแผนว่าจะให้ไอ้หมอเนี่ยมีบทบาทสำคัญในภาคต่อซะด้วยนะครับรอชมแล้วกันว่าจะได้มีภาค2ไหมนะส่วนเวอร์ชัน1995เนี่ยไอ้ตัวละครนี้เป็นตัวเด่นด้วยนะ โอเคครับผมเพื่อนๆล่ะชอบกันไหมให้กี่คะแนนหรือว่าไม่ชอบให้กี่คะแนนหรือว่าอยากพูดอยากบ่นอยากระบายเนี่ยความคิดเห็นไม่ตรงกันก็เสริมมันเข้ามาได้นะครับความคิดเห็นไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับก่อนจะลาจากกันไปขอขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนด้วยนะที่ donate มาคลิปนี้นะครับมีคุณธนวัฒน์อินเจริญ 19.19 บาทคุณธนาดลพลกล้า10 บาทและก็คุณกิติภูมิธรรมทวีพาณิชย์46 บาทครับขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่สนับสนุนเข้ามาชอบคลิปอย่าลืมกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับมีรีวิวเรื่องไหนก็มาคุยกันนะครับฝากไว้ด้วยบ๊ายบายสวัสดี